สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Illusion Connect นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตการแจกโค้ดใหม่ในคลิปนี้ก็เป็นคลิป EP ที่ 2 นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่ในการแจกโค้ดคลิปแรก EP แรกไปเนาะก็กดเข้าไปในช่องนะคะ แล้วก็กดไปใน playlist ของ Illusion Connect ได้นะคะ ก็จะมีการแจกโค้ด EP ที่ 1 นะ ก็ลองไปใส่กันได้เลยนะคะ ก็สำหรับโค้ดในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด 5 โค้ดนั่นเองนะในการอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็ถ้าโค้ดไหนเนี่ยที่ใส่แล้วไม่ได้รางวัลนะคะ แล้วก็ ใส่แล้วมันไม่ได้เลยอ่ะนะก็แสดงว่าโค้ดนั้นอ่ะมันมีหมดอายุนะคะ หรือจำกัดจำนวนในการใส่นั่นเองเนาะ ก็เข้าใจตรงกันตามนี้เนาะบางคนก็เข้ามาบ่นนะคะว่าใส่แล้วมันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ก็แสดงว่ามันโค้ดนั้นหมดอายุแล้วนะคะ ก็ให้ดูคลิปนี้จบเนี่ยก็ให้รีบใส่เลยนะ ก็ขอคนละ1ไลค์นะคะ คนละ1ไลค์ในการทำเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มที่โค้ดแรกกันเลยนะคะ ก็วิธีการใส่ก็เหมือนเดิมนะ กดมาที่โปรไฟล์รูปโปรไฟล์ของเรานะ แล้วก็กดมาที่แลกแพ็คคำว่าแลกแพ็คตรงนี้ก็กดใส่ได้เลยนั่นเองนะ สำหรับโค้ดแรกนะคะ โค้ดแรกก็ตามนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ทันเนี่ยแนะนำว่า ให้แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ตามนี้นะ ก็แนะนำว่าให้ใส่แฮชแท็กนำหน้าด้วยนะคะ กดคำว่ายืนยันไปเลยปุ๊บ นี่เรียบร้อยนะ ได้ตั๋ว2ใบนะคะ แล้วก็ทอง แล้วก็เป็นกล่องของขวัญเล็กนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่โค้ดที่2เลยนะ สำหรับโค้ดที่2ก็ตามนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะ กดคำว่ายืนยันไปเลยปุ๊บ นี่ได้เพชรนะคะ เพชร20นะ แล้วก็กล่องของขวัญมินิ แล้วก็เป็นขวดไนท์แมร์นั่นเองนะ ก็เป็นขวดของ EXP นั่นเอง มาเริ่มกันโค้ดที่3เลยนะคะ สำหรับโค้ดที่3ตามนี้เลยนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะ กดคำว่ายืนยัน ปุ๊บ ได้เป็น EXP นะ ขวด EXP แล้วก็เพชร50 แล้วก็มีของกล่องของขวัญมินินั่นเองนะคะ มาเริ่มกันที่โค้ดที่4เลย สำหรับโค้ดที่4นะคะ ตามนี้นะ ก็ใส่แฮชแท็กแล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะ ในโค้ดประจำคลิปนี้ EP ที่2นั่นเองนะคะ ใส่ตามนี้เลยนะ ปุ๊บ เรียบร้อยนะคะ เป็นเพชร30นะ แล้วก็กล่องของขวัญมินิ แล้วก็ขวดไนท์แม่ขวด EXP นั่นแหละนะคะ มาถึงโค้ดที่5นะคะ โค้ดที่5มาดูกันนะ โค้ดที่5ก็จะตามนี้เลยนะคะ ปุ๊บ โค้ดนี้หมดอายุนะ ถ้ามาขึ้นแบบนี้แสดงว่าหมดอายุแล้วนะคะ เนี่ย จริงๆโค้ดนี้มันจะได้เป็น ตั๋ว 10 ใบนะ แต่มันหมดอายุไปแล้วนะคะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ละกัน ก็จะเป็นทั้งหมด ถ้าไม่นับโค้ดนี้ที่มันแบบหมดอายุไปแล้วเนี่ย มีทั้งหมด 4 โค้ดนั่นเองนะคะ ก็ หากชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้มีการแจกโค้ดอะไรอีก ถ้ามีโค้ดใหม่เข้ามาเนี่ย ก็จะมาอัปเดตให้อีกเนาะ ก็ขอคนละ1ไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะ หากใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ